สวัสดีครับสวัสดีครับไร้สาระมาแล้วนะครับผมชัดไหม เออชัดอยู่หรอกเนาะ เวอร์โฟนพันแปดดิจิตอล <laughs> อ่ะนะฮะวันนี้ก็มาชมพระเขาเรียกอะไรนะ พระลึกลับอืมพระลึกลับกินตับตัวเองนะฮะไม่ได้ไปกินตับใครหรอกนะฮะกินตับตัวเองนี่แหละนะครับผม ก็ วันนี้นะฮะมาชม เขาเรียกอะไรพระที่ ตั้งสมมุติฐานเราเองนะฮะพระที่ อ่าไม่ได้ใช้ทฤษฎีนะใช้ทฤษฎา <laughs> มาอีกแล้วพระทฤษฎานะฮะอ่ะนะครับอันดับแรก จะคิดเหมือนผมไหมเออมีใครคิดเหมือนผมไหมนะฮะเออปลอมวะเนี่ยเออพระปลอมไหม เออเนี่ยดูทรงสิดูฟอร์มสิ ใช่พระเก๊ไหม นะฮะใช่พระเก๊ไหมดูฟอร์มหน่อย นะฮะนี่ นะครับปั๊บอย่างนี้ปั๊บอย่างนี้อ่านะฮะ คล้ายจะเป็นพระเก๊ไหมนะฮะอ่ะ ดูศิลปะ หน่อยความเก่า อ่า อ่ะ นะครับฟืบ แบบนี้ อ่ะโอเคนะครับ ก็ตามพิมพ์นะครับถ้าดูตามพิมพ์แบบผิวเผินนะครับแบบผิวเผินเลยนะครับก็ จะออกไปทางอ่า จะว่าพระกิ่งของตะเคียนก็ไม่ใช่นะครับเพราะไม่มีกิ่งเขย่าแล้วไม่มีกิ่ง นะฮะจะบอกว่าเป็น หลวงพ่อเนียมวัดน้อยแต่ว่าหลวงพ่อเนียมวัดน้อยก็เป็นเนื้อชินตะกั่วซะส่วนเยอะไม่รู้ว่าจะสร้างพิมพ์อ่าผง อ่าเนื้อสีดำหรือเปล่า อันนี้ดูเหมือนคล้ายจะเป็นเนื้อว่านนะครับดูคล้ายเหมือนจะเป็นเนื้อว่านแต่ส่องดูจริงๆแล้วเนี่ย ส่องดูตรงที่พระที่ตรงชำรุดแล้วเนี่ยมันเป็นเนื้อดินนะครับนี่ เป็นเนื้อดินเก่าด้วยนี่ เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ว่าน ที่แรกว่าเป็นว่าน นะฮะแต่เป็นเนื้อดิน เนื้อดินดำเนื้อดินผสมใบลานนี่แหละ ผมว่านะ นะฮะก็ แต่ศิลปะเนี่ยนะฮะศิลปะนี่ออกไปทางเหนือเลย นะฮะศิลปะเนี่ยเห็นไหมฮะ ศิลปะเนี่ยออกไปทางเหนือเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะศิลปะของทางเหนือเนี่ยนะฮะแขนนะฮะ แขนนะฮะเนี่ย นี่แหละชัดไหม แขนเนี่ยนะฮะหักศอกหักศอกแบบหักเป็นเหลี่ยมมาเลยอะนะฮะนี่ หักนะฮะแขนนี่หักศอกเป็นอย่างนี้เลย อ่านี่ นะครับนี่ ไม่ได้โค้งนะครับหักเป็นเหลี่ยมเป็นตัว L เลย นะครับซึ่ง อ่าศิลปะอันเนี้ย ก็ผมว่าเป็นของภาคเหนือนะครับที่แรกก็นึกว่าเป็น พระผงเกศานะครับพระผงเกศาของ อ่ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับของอ่าของพระครูบาอ่าของพระครูบาเจ้าศรีวิชัย นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นอ่า อ่าพระผงเกศานะครับของครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเส้นเกศานะครับเส้นเกศาของ ของอ่าพ่อครูครูเจ้าศรีวิชัยเนี่ย อ่ามันจะมันจะผสมอยู่ในในเนื้อพระ นะครับผสมอยู่ในเนื้อพระแล้วก็ อ่าเขาเรียกนะเส้นเนี่ยเส้นเกศาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเพราะว่าเส้นเกศาของ อ่าครูบาเจ้าเนี่ยเป็นจะเป็นสีอัมพันธ์นะครับก็คือสีน้ำผึ้ง นะครับเป็นเส้นเกศาที่เป็นสีน้ำผึ้งหรือสีอัมพันธ์ นะครับที่แรกก็ดีใจหมดเลยนึกว่าจะได้เป็นพระผงเกศาเอออันนี้เขาก็เล่นเป็นพระผงเกศานะไม่รู้เอาอะไรกันแน่องค์เนี้ยนะฮะพระผงเกศาบ้างแต่ก็หาเกศาไม่เจอนะครับแล้วก็เป็นพระรอดบังภัยบ้างไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรกันแน่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวดูองค์นี้ก่อน นะครับอ่ะดูองค์นี้ก่อนนะครับก็ที่แรกว่า จะเป็นเหมือน อ่าพระผงเกศาของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับแต่ดูลักษณะ อ่าเขาเรียกอะไรนะดูมวลสารแล้วไม่มีนะครับไม่มีเส้นเส้นเกศาของของอ่า อ่าพระครูเจ้าครูบาเจ้าศรีวิชัยเลยเพราะว่า อ่าครูบาศรีวิชัยเนี่ยนะฮะก็เขาเรียกอะไรนะ ก็สร้างล้อพิมพ์ พระสกุลทางเหนือสกุลลำพูนเนี่ยนะฮะก็ทำก็สร้างเยอะเหมือนกันพระเปิมพระคงพระรอดพระ อะไรเนี่ยนะฮะก็สร้างล้อพิมพ์เยอะเหมือนกันแต่เนื้อก็จะเป็นสีดำลักษณะอย่างนี้แหละพิมพ์ทรงเออออกลักษณะอย่างนี้แต่ว่าจะมีเส้นเกศาของท่านปรากฏอยู่แต่อันนี้ไม่มีเส้นเกศา นะครับผมก็เลยแล้วก็เสียนก็ล้นด้วยดิ <laughs> อ่ะนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ ฟับนี่ แต่ว่าการกดพิมพ์เนี่ยนะฮะลึกมากเลย เอ่อคมชัดลึกนะครับนี่ เดี๋ยวก่อน อ่านี่ ฟับแบบนี้ อ่า เอาลมแรงลมแรง ฟึบ แล้วก็ด้านหลัง อ่ามีรอยนิ้วมือ นะฮะอ่ะประมาณนี้นะฮะแต่เอกลักษณ์ที่ว่าเป็นของเหนือคือว่านี่ฮะเส้น เส้นขีด ลงมาอย่างเงี้ยเออนี่ ตามตามแบบอ่าตามพระที่เป็นพระของของสกุลพระรอดพระคงพระบางพระอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเส้น เอ่อมีเส้นเส้นขีดอ่าด้านหลังไงขีดลงขีดลงอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่เหมือนกันแล้วก็อ่าอาจจะอันเนี้ยอาจจะเป็นแบบว่าไม่ใช่พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์ปกโพ อาจจะพิมพ์พิมพ์เป็นพิมพ์นาคปกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพิมพ์นาคปกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับแต่ว่าลักษณะเนี่ย ไม่ใช่เนื้อว่านนะครับเป็นเป็นเนื้อดินนะฮะส่องดูเนี่ยจะเห็นเป็นดินเลย นี่ ไม่ผมว่าไม่ใช่ว่านนะเป็นดิน แต่เป็นดินไม่ได้คือมีความเก่าอ่ะแต่ว่าไม่ได้แกร่งก็คือคือ โดนความร้อนไม่มากหรือเปล่านะฮะเนี่ยเนื้อดินไม่ได้แกร่งมากนะครับเนี่ย อ่า นะครับเนื้อดินไม่ได้แกร่งมาก คล้ายๆพระลบคล้ายๆเนื้อดินของพระลบลำพูนอ่ะ อ่ะ นะครับก็ อ่าตามความคิดทฤษฎี <laughs> เอาแบบทฤษฎีอีกแล้วคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้มาดูแบบพระแบบเอาแบบคิดเองเออเอง <laughs> นะผมคิดว่านะเป็นพระรอดนะครับพระรอดหลวงอืมพระรอดหลวงแต่ว่าเป็นพิมพ์ พิมพ์เสียนโล้นอ่ะ เออพระรอดหลวงพิมพ์เสียนโล้นนะครับปกตินะฮะพระรอดหลวงเนี่ยนะจะเป็นพิมพ์เหมือนพระโคงนี่แหละแต่ว่าจะมีมีเสียนขึ้นมาเออแล้วก็เป็นเป็นปกโพเป็นอะไรคล้ายๆพระโคงนั่นแหละแต่เขาเรียกว่าพระรอดหลวงนะแต่กุที่วัด อะไรนะมหาวันที่เดียวใช่ไหมนะครับแล้วก็ อาจจะมีอ่าเขาเรียกกันนะวันนะเนื้อพวกดินพวกสีของพระเนี่ย เออเนื้อนั่นเนื้อนี่เนี่ยแตกต่างกันไปเนื้อสีดำก็มี นะครับอืมแต่ว่าเป็นพระคงก็ไม่ใช่นะ <laughs> ก็เป็นว่าเป็นพระคงก็ได้เพราะเป็นพระแบบว่าคิดว่าเป็นพระสกุลลำพูนนะครับเป็นพระทางเหนือนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นของครูบาเจ้าศรีวิชัยไหมไม่ใช่เพราะว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยก็จะมีเส้นเกศา นะครับมีเส้นเกศาอ่า อ่าผสมอยู่ด้วยแต่อันนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าลักษณะพิมพ์เนี่ยนะฮะการกดพิมพ์เนี่ยนะฮะคมชัดลึกมากเลยนะฮะนี่ ดูพิมพ์สินี่ ความเก่าด้วย นะฮะหรือใครมองว่าพระองค์นี้เก๊บ้าง นะฮะใครมองว่าพระองค์นี้เก๊บ้างอะคอมเมนต์หน่อยนะฮะเนี่ยความเก่าได้เลยที่แรกว่าเป็นของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับหลวงพ่อเนียมก็สร้างแบบลักษณะอย่างนี้เหมือนกันเป็นโค้งๆอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเนื้อตะกั่วไง นะครับแต่อันนี้ศิลปะเนี่ยออกไปทางเหนือ นะออกไปทางเหนือเลยนี่ นี่ความเก่าดูดินที่กระเทาะด้านในเนี่ยเก่ามากเลยนะฮะนี่ อ่ะ มีความเก่า นะครับ ปั๊บอย่างเงี้ย อ่ะ นะครับ เก่าขนาดไหนนะฮะอ่ะเทียบนะฮะนี่ ดูสิ ว่ามีความต่างกันไหมนะฮะสององค์เนี้ยนะฮะที่ศิลปะเป็นทางเหนือเหมือนกัน นะครับนี่ดูเลยนี่ นี่ อ่าเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อลักษณะอย่างนี้ นะฮะนี่อันนี้เนื้ออันนี้เห็นไหมฮะ นี่ อ่าเนี่ยเนื้อเห็นไหมฮะพิมพ์การกดพิมพ์การแกะพิมพ์เห็นไหม ลึกไหมเออนี่ กับอันนี้นี่เห็นไหม อ่ะ อ่าอันนี้เห็นไหม ความเก่าก็จะมีความเก่า ต่างกันอ่าความเก่า ต่างกันเลยนี่ เห็นไหมฮะ น่ะ อ่าอาจจะดูคล้ายกันหน่อยถ้าได้จับได้สัมผัสได้ส่องเนี่ย จะเห็นว่าอันไหนอันเนี้ยจะเก่ากว่านะครับอายุพระก็ประเมิน ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าเก่าแน่นอนนะครับแต่พระพิมพ์นี้นะฮะพิมพ์นี้เนี่ยฮะ เราไปดูในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะลงไว้เยอะมากเลย <laughs> บางบางข้อมูลก็ลงเป็นอ่าหลวงพ่อกวยเออนะครับบางข้อมูลก็ลงเป็น อ่าพระผงเกศาของพระครูบาศรีวิชัยนะครับบางข้อมูลก็ลงเป็นอ่าพระรอดพระรอดบางไพกุหมูหมูบุ่นอะไรเงี้ยกุหมูบุ่นหรือหมูดุ่นหมูบุ่นอะไร พระรอดบางไพอ่ะเออเขาเรียกว่าพระรอดบางไพ นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับเนี่ยเขาบอก ตามข้อมูลเขาลงเป็นพระรอดบางไพกุหมูบุ่นหมูบุ่นหมูอะไรเนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะนี่ นะครับ บางบางข้อมูลก็ลงเป็น อ่าพระผงเกศาของ พระครูบาศรีวิชัยแต่ความเก่ามันไม่ได้ นะความเก่าไม่ได้ อ่าแล้วก็ เส้นเกศาก็ไม่มีเห็นไหมฮะ เส้นเกศาก็ไม่มี นะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นพระกูแบบเป็นพระรอดบางไพก็ไม่ไม่ไม่ความเก่าไม่น่าจะถึง นะครับแต่ว่าถ้าทำเป็นย้อนยุคเออย้อนยุค พระรอดบางไพอย่างเงี้ยนะฮะเป็นการทำแจกงานพระป่ายุคหลังๆมาอย่างเงี้ยหรือทำล้อพิมพ์นะฮะ ก็นะฮะทำล้อพิมพ์ขึ้นมาก็มีส่วนนะฮะมีส่วนที่จะเป็นไปได้นะครับอีกหนึ่งคือว่าเป็นพระโรงงานเลยเออ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระโรงงานมากกว่าที่แบบเป็นถุงๆอ่ะเป็นถุงๆอ่ะที่เอาไว้แจกพระป่า นะฮะเออหรือจะเป็นพระโรงงานอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นออกไปทางพระโรงงานมากกว่าเพราะว่าเนื้อหา มันไม่ได้เขาเรียกไม่ได้มีมวลสารไม่ได้มีเขาเรียกไม่มีเม็ดกรวดไม่มีอะไรเลยเป็นเนื้อสีดำแล้วก็กดพิมพ์มาเฉยๆ นะครับถึงจะมีลายนิ้วมืออะไรอยู่บ้างแต่ก็ คิดว่า นะครับน่าจะเป็นโรงงานนะครับเนี่ยหรือไปถอดพิมพ์ไปถอดพิมพ์พระรอดบางไพมาแล้วก็หรือไปถอดพิมพ์ อ่า อ่าผงเกศาของครูบาศรีวิชัยมาเนี่ยมันไม่ชัดเนี่ยพวกก้านโพก้านอะไรเนี่ยมันไม่ชัดเนี่ยเนี่ย ถอดพิมพ์มาหรือเปล่าไม่ทราบเนี่ย นะฮะ น่าจะประมาณ อ่าประมาณนั้นมากกว่า นะนี่ องค์นี้นะฮะก็ พบเจอได้ตามสนามทั่วไปนะครับพบเจอได้ตามสนามทั่วไปนะครับแต่องค์เนี้ย นะฮะแต่องค์เนี้ยไม่ค่อยได้เจอ องค์นี้ไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับนานๆจะเจอทีโอ้แบบ ไม่ได้เจอเลยนะเออเพิ่งไปเจอมาแล้วก็ อ่าเจอองค์เดียวแล้วเก็บมาแล้วก็มาหาที่นะฮะหาที่เนี่ยเอาองค์เนี้ยเก็บมาเป็นปีแล้วนะฮะหาที่ไม่ได้หาที่ไม่เจอนะครับก็เลยเอาแบบว่าตามที่ทฤษฎีแล้วก็รวบรวมการดูศิลปะดูพิมพ์นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทางสกุล อ่าลำพูนนะครับเออผมก็มองไปทางสกุลลำพูนแล้วก็เป็นพระอะไรนะ พระรอดหลวงเออพระรอดหลวงพระคงไม่ใช่หรอกเออพระคงไม่ใช่ผมคิดว่าเป็นพระรอดหลวงนี่แหละ นะครับถ้าเป็นเส้นครูบาเจ้าศรีวิชัยเกศาไม่มีไงที่จริงถ้านั้นมันต้องมีเกศาติด นะฮะนี่มันไม่มีนะฮะเนี่ยดูพิมพ์แขนลักษณะการวางแขนเนี่ย เห็นไหมฮะแขนเนี่ยหักศอกเลยเนี่ย แขนหักมาเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลยมันเป็นเอกลักษณ์ไง แต่ว่าอย่างอื่นก็อาจจะทำเป็นพิมพ์พิเศษขึ้นมาก็ได้นะครับเนี่ย นะทำเป็นพิมพ์พิเศษขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าเอกลักษณ์เนี่ย ยังออกไปทางเหนืออยู่ยังออกไปทางสกุลลำพูนอยู่เห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมฮะนี่ สวดทรงองค์เอวเหมือนพระรอดเลย เออเหมือนพระรอดนั่นแหละนะฮะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นพระรอดเสียนล้นเนาะ ทำมาเป็นนาคปกลักษณะอย่างเงี้ยเป็นพิมพ์พิเศษหรือเปล่าเออแจกกรรมการสมัยก่อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะนี่ดูความเก่าตรงที่กระเทาะนี่ นี่ ความเก่าตรงที่อ่าอ่าอ่าเขาเรียกมีเขาเรียกนะ มีตำหนิเนี่ยเห็นไหมฮะเก่านะฮะเนี่ยหรือไม่เก่ามีใครดูไม่เก่าบ้างเออ นะฮะนี่ นะครับก็ ก็ตามข้อมูลเขาว่าก็เป็นหนึ่งในพระที่ได้รับความนิยมนะครับอย่างพระรอดที่องค์เล็กๆเนี่ยอ่าก็ได้รับความนิยมกันหลายมูลค่าหลายล้านนะครับพระสกุลลำพูนก็เขาบอกว่าพระนางจามเทวีนะครับจัดสร้างนะครับจัดสร้างเพื่อบรรจุไว้เจดีย์สี่ทิศบรรจุไว้วัดละแวกแถวนั้นแล้วก็ในในเขาเรียกนะใน ในเครือเออหรือในเครือหรือในเขตอาณาจักรเนี่ยก็จะมีพระเครื่องสกุลลำพูนแบบอาณาจักรไปถึงไหน ก็จะไปบรรจุไว้เพื่อว่าบ่งบอกว่าอันนี้เป็นศิลปะของอาณาจักรนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะอันนี้บรรจุไว้ อ่า อาจจะไปขึ้นจังหวัดอื่นบ้างแต่ว่าก็เป็นแบบว่าในเขตเขาเรียกว่านะในในในอาณาจักรเก่าที่แบบเขตไปถึงเขาอาจจะไปบรรจุไว้เพื่อบ่งบอกว่าอันนี้เป็นศิลปะของอาณาจักรนั้นอาณาจักรนี้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะนะครับ ก็เขาบอกก็จัดสร้างขึ้นแล้วก็ปลูกเสกนะครับปลูกเสกโดยเกจิคณาจารย์สมัยเก่านะครับแล้วก็รวมถึงเขาบอกว่าส่วนมากก็จะเป็น อ่าเกจิโบราณพระโบราณแล้วก็พระฤาษีนะครับเขาบอกว่าพระฤาษีก็ร่วมปลูกเสกด้วยทำให้พระเนี่ยสกุลลำพูนเนี่ยนะฮะมีความโดดเด่นในด้านต่างๆนะครับเป็นพระกูที่มีความโดดเด่นในด้านปาฏิหาริย์ต่างๆได้เขาเรียกว่ามีเขาเรียกมีตำนานเล่าขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับก็เป็นที่เขาเรียกนะเป็นที่ต้องการแสวงหาของของคน อ่าของคนโดย โดยส่วนเยอะก็นั่นแหละฮะใครนิยมใครชอบพระกุเนาะ <laughs> นะฮะ ก็ ค่อยไปศึกษากันไปต่อนะฮะผมก็คิดว่าทฤษฎีทฤษฎีนี้น่าจะมีความใกล้เคียงนะเพราะดูจากพิมพ์ดูจากพิมพ์ดูจากงานศิลปะ นะครับเออถ้าจะทำปลอมมันต้องทำอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยพอได้รู้ว่าเออเขาถอดพิมพ์ เขาทำล้อพิมพ์หรืออะไรเงี้ยพอที่จะได้รู้อยู่แต่ถ้าอันเนี้ยเนี่ยถ้าจะถอดพิมพ์ถอดพิมพ์มาจากพระอะไร เออถ้าจะล้อพิมพ์จะล้อพิมพ์พระอะไรนะผมว่าเป็นพระที่ตั้งใจแกะพิมพ์ขึ้นมาเลยแหละดูจากความคมความลึกของพิมพ์เนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะซอกแขนเนี่ยลึกเลยเห็นไหมฮะนี่ เส้นอะไรขึ้นนูนโนนชัดเลยเห็นไหมเสียนนาคเสียนวงรัศมีอย่างเงี้ยเงี้ย แกะลงไปลึกเลย เนี่ยลึกเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยพิมพ์เนี่ยลึกเลย เนี่ย นะฮะมันไม่น่าจะใช่การถอดพิมพ์อ่ะ นะฮะถ้าถอดพิมพ์ลอกเลียนแบบมันต้องตื้นๆอย่างนี้ไงเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะตื้นเห็นไหมมันจะต่างกันอยู่นะเนี่ย พระล้อพิมพ์กับพระ ที่ตั้งใจแกะพิมพ์เนี่ยเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยความตื้นความเป็นมิติพระเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นป้านๆออกป้านๆออกเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ป้านๆออกแต่อันเนี้ยมันจะมันมันจะแบบเป็นมิติแบบเซาะเข้าไปเป็นโค้งเป็นมิติเข้าไป เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมโค้งเซาะเนี่ยเป็นมิติเข้าไปอย่างเงี้ย นะฮะมันก็ เนี่ยเห็นไหมใบหูใบรัศมีอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกนะมีรายละเอียดในการจัดสร้างในการสร้าง มากกว่ากันอยู่นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย สีสันความเก่าแล้วก็ลักษณะพิมพ์เห็นไหม อ่ะ อ่าเนี่ยฮะมันจะมีเส้นเป็นเอกลักษณ์ลงมาอย่างเงี้ย แตกต่างกันอยู่นะฮะก็ เป็นพระสกุลลำพูนเอาใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพระองค์นี้บ้าง นะครับก็ อ่าคอมเมนต์หน่อยก็ได้ <laughs> อ่าแต่ผมก็มั่นใจนะเพราะว่าผมก็แขวนนะครับเป็นหนึ่งในพระที่ผมแขวนนะเพราะว่า เออคนเขาก็ไม่กล้าทักเลยปลอมไม่ปลอม <laughs> เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพระอะไรเออแต่เอามาแขวนผมเป็นหนึ่งในในในพระที่ผมแขวนติดตัวด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าชอบ ชอบในเอกลักษณ์พิมพ์ นะฮะชอบในเอกลักษณ์พิมพ์ชอบในความไม่เหมือนใครนี่แหละนะฮะนี่แขวนซะเลย นะครับอ่า ก็ปลุกเสกด้วยนะครับ อ่าพระฤาษีนะฮะเออก็บอกว่าอย่างนั้นนะฮะก็แล้วก็พระเกจิโบราณนะครับมีการปลุกเสกแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นพระเครื่องที่มีเขาเรียกอภินิหารนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นแหละมีพระมีอภินิหารเยอะแยะมากมายมีประสบการณ์ว่ากันอย่างนั้นนะครับส่วนราคานี่ อ่าถ้าเป็นแพงสุดก็เป็นพระรอดนั่นแหละพระรอดลำพูนนั่นแหละนะแพงสุดอายุพระก็พันสามร้อยสี่ร้อยปีเออเป็นพันปีพันพันปีนู่นแหละนะครับแต่ก็ เขาก็มีการสร้าง ย้อนยุคมาตลอดตลอดนั่นแหละขึ้นกุอยู่ตลอดตลอดก็ไม่รู้ว่า อ่า อ่ากุไหนกุใหม่กุเก่านะครับก็ก็แยกแยะไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าเราไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่คนไปขุดแล้วก็ไม่ใช่ กรมศิลปากร <laughs> นะครับก็ต้องรอให้ ทางเขาเรียกคนขุดหรือทางกรมศิลป์หรืออะไรเนี่ยเขาทำข้อมูลลงแล้วก็ค่อยไปสืบค้นเอานะครับอันนี้ก็คือว่ายังไม่มีใครลงแต่ว่าเทียบตามพิมพ์ตามงานศิลปะแล้วนะครับผมคิดว่าเป็นทางสายเหนือนะครับเป็นพระสกุลลำพูนนี่แหละ นะครับผมแล้วก็ผมก็อืมผมว่าผมมีความมั่นใจในการแขวนอยู่นะเออแล้วปลอมไม่ถ้าทำปลอมจะไปเลียนแบบพิมพ์อะไรท่านี้เดี๋ยวนี้อันนี้พอพอได้รู้อยู่นะปลอมเนี่ยมันดูได้อยู่เนี่ย เออนี่มันตื้นเนี่ยเนาะเอาเอาเออเอาเบาหลายใหญ่หางนะฮะเอ้าโอเคนะครับส่วนราคาก็ นั่นเลยฮะไม่มีราคานะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงผมก็ไม่ได้ซื้อขายด้วยนะครับแต่องค์นี้รู้แต่ว่าซื้อมาห้าสิบบาท เป็นพระอยู่ในกองไงไม่มีใครแบบพระในกองถ้าไม่เจอแบบมือฉมังคนที่ชอบเนื้อผงจริงๆคนที่แบบศึกษาพระหน้าลายหรือหน้ากว้างจริงไม่มีใครแตะเลย องค์นี้ไม่มีใครแตะที่แรกผมก็ไม่แตะเหมือนกันนะเออคิดว่าเป็นพระปลอมแต่ดูไปดูมาแล้วมันมีความพิเศษก็เลยกลับไปกลับไปซื้อมา ไม่ได้ซื้อมาแพงซื้อมาห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าชอบไงเออซื้อเพราะความชอบแต่ถ้าแพงกว่านี้ผมก็ไม่กล้าซื้อนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพระอะไรอย่างองค์ละสองสามร้อยอย่างเงี้ย ไม่กล้าซื้อนะเพราะไม่มีความรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยมันอยู่ในกองแล้วมันองค์ละห้าสิบบาทมันกองมันกองมันกองละห้าสิบบาทใช่ไหมสามองค์ร้อยอ่ะ นะฮะแต่องค์ละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยแต่ว่ามันราคาไม่แพงนะฮะเออราคาไม่แพงแล้วมันก็ ก็เขาเรียกนะอ่าเขาเรียกเช่ามาเล่นๆได้อะไรแต่แต่อันนี้มันไม่ใช่เล่นๆแหละผมว่ามันมีความเก่าอยู่นะครับองค์พระมีความเก่าอยู่แล้วก็ อืมผมก็แขวนนะ <laughs> ดูไปดูมาชอบในงานศิลปะก็แขวนเออเออก็แขวนเหมือนกันนะฮะก็เลย ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเขาที่จริงแล้วเป็นพระอะไรแล้วก็ซื้อขายกันอย่างไรแต่ถ้าเป็น อ่าเกศาของอ่าพระเกศาของครูบาเจ้าศรีวิชัยก็เช่าหากันในราคาหลักพันถึงหลักหมื่นนะฮะส่วนถ้าเป็นพระรอด อ่าถ้าเป็นพระรอดนะครับพระรอดพระรอดหลวงนะครับพระรอดหลวงพิมพ์พระคงแบบเนี้ยเนี่ยที่ผมเข้าใจหรือสันนิษฐานเนี่ยนะครับพระรอดหลวงพิมพ์พระคงเนี่ยนะฮะเนี่ยที่ผมสันนิษฐานเนี่ยนะฮะก็เช่าหากันหลักพันนะหลักพันหลักพันอ่อนๆนี่แหละ นะฮะเพราะว่า ยังไงก็ไม่รู้เรื่องแต่ความนิยมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้าดูในการหมุนเวียนกันก็อยู่ที่หลักพันนี่แหละนะฮะแต่ว่า อ่าก็แล้วแต่ว่าอ่าคนสองคนเขาจะตกลงเจรจาซื้อขายกันอย่างไรนะอย่างองค์นี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นพระอะไรไงก็ซื้อมาในราคาหลักสิบ หลักสิบ <laughs> นะฮะเอาจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะจะเป็นพระลึกลับกินตับกินตับทั่วไทยหรือเปล่าหรือจะเป็นพระลึกลับกินตับตัวเองนะเอาใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะจากที่สะเดาที่สะเดาตามที่ผมเดาเนี่ยก็คอมเมนต์ วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะฮะไม่เป็นไรผมไม่ได้ขายพระนะผมเอามาทำเป็นรีวิวเล่นๆไปนะฮะไม่ได้ขายพระเพราะไปนั่งกินลาบวัวไม่มีใครดูเออไปนั่งกินผัดกะเพราก็ไม่มีใครดูเอาพระปลอมมาลงให้เอาพระปลอมมาลงให้ดูเนี่ยมีคนดูเยอะเยอะ <laughs> นะฮะอ้าวโอเคนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการไปเคลียร์กอง หาพระมานั่งโม้ให้ฟังกันต่อไปนะครับโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ